สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมินอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้าแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องสำหรับชุดนี้เนาะจ้าก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์นอตตี้เด้อพี่น้องเด้อซึ่งผลงานหลายงวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็หลุดเนาะจ้าหลุดมา สามสี่ งวดแล้วพี่น้องบ่เข้าเนาะจ้าก่อนหน้านั้นก็ให้เข้าก็บ่ต้องเสียใจหลายเด้อพี่น้องเด้อเลขมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะเฮาก็ต้องเข้าใจเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่ชุดใหม่กันเลยพี่น้องชุดแก้มือของเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ะ เพิ่นให้โชคให้ลาภในงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางของเพิ่นเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางของเพิ่นกันเลยพี่น้องไปเบิ่งกันเลยจ้า
ประจำวันที่ สิบหก มีนา ย้อนไปปีก่อนเลขเราเข้านะครับ ปี หกเจ็ด สำหรับงวดหน้างวดประจำวันที่ สิบหก มีนา ย้อนไปปีก่อนเลขเราเข้านะครับ ปี หกเจ็ด สำหรับงวดหน้างวดประจำวันที่ สิบหก มีนา ย้อนไปปีก่อนเลขเราเข้านะครับ ปี หกเจ็ด สำหรับ